สวัสดีครับ ทักทายแฟนบอลทุกท่านด้วยนะครับ เจอกันเหมือนเดิมนะครับ เอกม้าขาว เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า วันนี้พฤหัสบดีที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีเกมพรีเมียร์ลีกให้คอบอลได้รับชมกันหนึ่งคู่นะครับ ในช่วงเวลาตีสองตรง ไบรตันจะเปิดบ้านเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ก่อนจะไปวิเคราะห์วิจารณ์ฟันธงคู่นี้ก็ฝากคอบอลแฟนบอลไว้เหมือนเดิมนะครับ แอท อี เอ เค เก้าสิบเก้า นะครับ แอท อี เอ เค เก้าสิบเก้า มีแอดนำหน้าด้วย คอบอลแฟนบอลสามารถแอดไลน์เข้ามาพูดคุยทักทายผมส่วนตัวนะครับ เข้ามาสอบถามเรื่องราวของฟุตบอลเข้ามาร่วมเชียร์ฟุตบอลกันแบบครอบครัวนะฮะ ฝากคอบอลไว้ด้วย แอท อี เอ เค เก้าสิบเก้า นะครับ นัดล่าสุดของทั้งคู่นะฮะ เก็บชัยชนะมาได้ทั้งไบรตันและก็แมนยูนะครับ ไบรตันเนี่ยถล่มวูฟไป หกประตูต่อศูนย์ เกมรุกค่อนข้างดุนะครับ ส่วนแมนยูเองก็ชนะทีมแกร่งในช่วงหลังอย่างวิลล่าได้ หนึ่งประตูต่อศูนย์ จริงๆคู่นี้เพิ่งเจอกันมาในศึกฟุตบอล เอฟ เอ คัพรอบรองชนะเลิศก็กินกันไม่ลงนะครับ เก้าสิบ นาทีก็เสมอกันไป แต่แมนยูก็ชนะจุดโทษไบรตันได้ส่วนพรีเมียร์ลีกเกมแรกที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเนี่ยโอ้โหไบรตันสร้างเซอร์ไพรส์ครับบุกไปชนะแมนยูมาได้ สองประตูต่อหนึ่ง ส่วนการจัดทัพวันนี้เจ้าถิ่นเนี่ยดูอาจจะดูดีกว่าแมนยูเล็กน้อยนะครับ ด้วยทีมเวิร์กการเล่นในบ้าน เกมรุกมีมิโตมะ ซอริมัส มีดานนี่เวลเบกครับ ตรงกลางก็เป็นคู่เดิมแม็กลิสเตอร์ มีไกเซโดเป็นตัวขับเคลื่อนเกมนะครับ ส่วนแมนยูเองวันนี้มีบรูโน่เฟอร์นันเดส มาคัส แรชฟอร์ด แอนโทนี เจดอนซานโช แล้วก็ทางด้านคาซิเมโร่เป็นตัวชูโรงเป็นตัวนำทัพนะครับ ก็เป็นฟุตบอลที่ค่อนข้างสูสีช่วงหลังเจอกันนี่สนุกมากนะครับ วันนี้กลับมาเล่นที่บ้านนะครับ ไบรตันผมเชื่อว่าน่าจะผลงานดีการชนะวูฟ หกศูนย์ ในนัดที่แล้วน่าจะสร้างความมั่นใจให้กับทางด้านไบรตันได้เยอะพอสมควร ไบรตันก็ต้องการแต้มเพื่อที่จะ พยายามไล่ล่าพื้นที่ฟุตบอลยุโรปโดยเฉพาะในศึกฟุตบอลยูโรปาลีกยังยังมีโอกาสที่จะทันอยู่ ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ต้องการแต้มเหมือนกันนะครับ ต้องการสามแต้มเพื่อที่จะรักษาพื้นที่ หนึ่งถึงสี่ หรือว่าพื้นที่ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเอาไว้ วันนี้น่าจะเป็นเกมที่สู้กันสนุก แต่ที่เด็ดที่ขาดความเป็นเจ้าบ้านความเขี้ยวของฟุตบอลผมชอบทางด้านไบรตันและแมนยูกองหลังเจ็บเยอะ เจอซอรี่มาสเจอมิโตมะ ผมมองว่าวันนี้น่าจะเล่นงานแนวรับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปได้นะครับ ผมเชื่อว่าวันนี้ไบรตันมีแต้มและมีโอกาสที่จะเฉือนเอาชนะแมนยูไปได้ใน เก้าสิบ นาทีนะครับ ส่วนอีกลีกหนึ่งฝากไว้ที่ศึกลาลิกาสเปนนะครับ เซบีย่าเปิดบ้านเจอกับทีมรองบ๊วยอย่างเอสปันยอน วันนี้เซบีย่าได้เล่นในบ้านชื่อชั้นณช่วงหลังๆดูดีกว่านะครับ น่าจะเบียดเอาชนะเอสปันยอนไปได้ไม่ยาก ลาลิกาสเปนให้เลือกเชียร์ทางด้านเซบีย่า เพราะฉะนั้นสองคู่วันนี้สำหรับเอกม้าขาวนะครับ ฟันธงแล้วก็วิเคราะห์ไว้เกมพรีเมียร์ลีกไบรตันส่วนลาลิกาสเปนก็เป็นเซบีย่านะครับ แอท อี เอ เค เก้าสิบเก้า นะครับ อย่าลืมแอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันเยอะๆเลยนะครับ วันนี้ขอให้ทุกท่านจงโชคดีครับ สวัสดีครับ